สวัสดีทุกท่านในท่านด้วยนะกองกองยินดีต้อนรับเข้าสู่ศาลเจ้าฮิคาริด้วยนะกองวันนี้ Kiyomi ก็จะมาทำความสำเร็จเสียงแมลงนะกองซึ่งเป็นความสำเร็จที่สามารถทำได้ง่ายนะ แต่มันต้องไปทำ achievement อันนึงก่อนนะ คือต้องไปสำรวจของแมปใหม่นี้ก่อนนะ แมปที่เราอยู่นะก้อง ต้องสำรวจให้ครบก่อนถึงจะได้นะ achievement เป็นอะไรก็รอดูนะ อันที่ของเกี่ยวกับสะสมแมลงนะ แต่ในแมปนี้มีแมลงทั้งหมดสิบตัวนะก้อง แต่ส่วนเงื่อนไขก็ต้องเก็บให้ครบนะ แล้วก็ต้องไปเก็บอันแมปก่อนๆด้วยนะก้อง ให้ครบร้อยเก้าสิบตัวนะก้องบอกก่อน ส่วน achievement ตรงนี้จะมีกล่องพวกเครื่องดนตรีโบราณนะก้องถ้าจำไม่ผิดนะก้อง มันมีวิธีเรียกให้ออกมานะ ซึ่งเราต้องวนอย่างนี้หลายๆรอบเลย เนี่ย วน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 ออกมานะ วนจนกระทั่งครบแปดนะ พอครบแปดรอบปุ๊บ มันจะมีตัวหนังสือโน้ตออกมา จะมีตัวหนังสือโน้ตออกมาเลยนะ แล้วเราต้องตีให้ ตีให้ครบตามดนตรีที่เขาบอก ส่วนโน้ตที่ว่ามันจะอยู่ในอันนี้นะก้อง ซึ่งจะอยู่อันนี้ไหมบันทึกคำทำนายนะก้อง ซึ่งเงื่อนไขการเล่นเนาะก็ฟาทีฟาทีเรโดทีทีนะก้อง ซึ่งก็คือกระดิ่งหมายเลขสอง หมายเลขห้า หมายเลขสอง หมายเลขห้า แล้วหมายเลขหก หมายเลขเจ็ด แล้วก็หมายเลขห้า หมายเลขห้านะก้อง ซึ่งมันก็จะได้กล่องออกมาตรงนี้เลยนะก้อง ซึ่งเดี๋ยว Kiyomi ก็จะทำคลิปในภายหลังนะก้อง แต่ตัวกล่องอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงที่บริเวณไฮยาซีตีนะ เนี่ย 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 อยู่ตรงที่น้องยืนอยู่ตรงบริเวณนี้แหละนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดเม้นต์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะ หลังจากจบคลิปตรงนี้ไปก็จะเป็นคลิปที่ Kiyomi ตีนะก้องตี อย่าลืมไปทำด้วยนะก้อง สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้พบกันใหม่นะก้อง บ๊ายบาย ก้อง